สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ตนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปชมเป็นวิลล่าหนึ่งนะครับที่ชื่อเฟอร์นาชิน่า
เออเราจะแปลว่าที่ เป็นแบบชีน่าในภาษาอิตาลีเนาะจริงแล้วเนี่ยตระกูลที่เป็นเจ้าของเนี่ยคือตระกูลชิกี้
อ่า จะเรียก ครับ
แต่ที่เราก็เคยได้ยินในคลิปก่อนที่พูดถึง ชื่อนี้มาแล้วก็เป็นคนที่มีทรงอิทธิพลนะครับ
ครับ
ก็นั่นแหละสร้างต้นศตวรรษที่สิบหกก็ประมาณหนึ่งห้าศูนย์หกถึงหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
ซึ่งเป็นเศรษฐีในยุคเรเนซองส์นะครับ แล้วก็เป็นนายธนาคารด้วย ของของสันตะปาปาของโป๊ปนะครับ หลังจากนั้นก็ก็คือใช้ผู้ออกแบบที่มีชื่อเสียง แล้วตอนหลังเนี่ย นะฮะก็มาเทคโอเวอร์โดยตระกูลฟานเนเซ่นะก็เลยตั้งชื่อว่าฟานเนชิน่า
ครับ
นะครับ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีผลงานเป็นเฟรสโกของราฟาเอลด้วยใช่ไหมจ๊ะ
สวยมากๆเลยคือเข้าไปตะลึงคือมันเป็นห้องหน้าสุดนะครับ
อืม ครับ
เป็นห้องที่ใช้แสงธรรมชาตินะครับ
อืมอืม
ก็ผลงานนี้ชื่อ Loggia of Cupid and Psyche นะครับ
อืม ครับ
วาดประมาณหนึ่งห้าหนึ่งแปดก็คือวาดตั้งแต่ช่วงเจ้าของแรกเลย
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งผลงานที่ชื่อว่า Triumph of Galatea
อ่า
นะครับ อันนี้เป็น ผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดสวยจริงๆสวยที่สุดเลย สวยกว่า สามส่วนตัวพี่เนี่ยสีเสือมันจัดจ้านชัดคมมัน ชอบมากกว่าที่ที่วาติกัน
อืม
นะครับพวกไอ้นั่นไอ้
ครับ
School of Athens เลยที่ชอบมีมาดูแล้วตะลึงเลยนะครับ
อ่า
ก็เป็นเรื่องราวของนางไม้กาลาเทียที่ขี่หอยในทะเลโอบล้อมด้วยเทพสิ่งมีชีวิต
อืม ครับ
คือเป็นดูแลอลังการมากนะฮะเพราะในห้องแรกนี่เราต้องใช้เวลาเลยในการดูนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็มีรูปคิวปิดบนผนังด้วย นะฮะส่วน
ราฟาเอลนี่วาดคิวปิดได้
เลยว่าเขาเขาชอบรูปดัง
งดงามมากนะสวยมากมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขามาก
ใช่ แล้วก็เอ่อต้องก็ต้องไปดูนะห้องแรกนี่ก็ใช้เวลาเลยนะครับ
ครับ
ข้างบนแล้วก็ทั้ง ผนังและเพดานด้วย แล้วก็มี Hall of Perspective อีกนะฮะ เราจะได้มันจะมีเทคนิคอะไรนะใน art art นี้ trompe-l'œil
ชอบคุยครับ
นะไอ้ trompe-l'œil เนี่ยก็คือเทคนิคที่วาดเพื่อจะหลอกตาให้มันเหมือนมันมีเสามันนูนมันจริงมีลึกเข้าไปอะไรเงี้ย
แต่จริงๆก็คือเป็นภาพวาด
เป็นภาพวาดล้วนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะวาดไอ้ม่านเมินอะไรนี่ออกไหมแล้วก็
อืมครับ
วาดให้ดูเหมือนเป็นระเบียงที่ออกไปสู่สวนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ คือซึ่งเทคนิคนี้จริงๆมันทำให้ระยะคือห้องมันมีความกว้างขึ้นนะครับอาจารย์
ก็ช่วยเหมือนกระจกอะ
ใช่แต่กระจกมันมายุคหลังๆอ่า
ยุคหลัง ใช่
ในยุคนั้นก็เลยต้องใช้วิธีการทำด้วยลักษณะแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่ ก็ก็ถือว่าเป็นงานที่ เอ่อต้องไปดูนะครับ แล้วก็ก็มีงานของเซบาสเตียโน
ฮะ ครับ
เดลพิออมโบแล้วก็ซาโซโดมาด้วยครับ
ครับ
ก็เป็นงานของในห้องส่วนตัวนะครับ ก็คือมี painting สวยๆเยอะเลย
อืม
เป็น fresco เป็นผนังอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ผนังด้วยอยู่ที่เพดานด้วยเงี้ยแล้วก็สวยทุกห้องเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อถ้าจำไม่ผิดใช่ฮะ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่มีสวนที่สวยข้างหลัง
อืม
นะครับ แล้วพี่ก็ไปเดินสวนมาแล้วตรงนี้นะฮะสวยมากเลยนะครับ เป็นสวนที่สวยด้วยนะฮะเป็นสวนใหญ่เลยนะครับ
เดินเล่นเพลินๆได้ด้วยอีก
ใช่ก็ถือว่าเป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ที่ ผมก็อยากจะพาท่านไปดูในเดือนมีนาคมนี้
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม